สวัสดีครับวันนี้น้องพลอยมาบขส.สุรินทร์เนาะ มาขึ้นรถมาดูบรรยากาศในบขส.หลังบรรยากาศแซนโดนตาคนเยอะครับผมคึกคัก เดินเดินไปเดินไป เดินไปเลย ไปไหน พี่ไปไหน รถมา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  ปึ๊บตาขึ้นไปข้างบนป่ะ รถมารถมารถมา เจอบัสรถมา ไปขึ้นคันไหนดี คันไหน คันเนื้อเหรอเขาจะให้เราขึ้นเหรอ เขาจะให้เราขึ้นเหรอพลอย เที่ยวนี้10 โมงเนาะ9 9 10 โมง บรรยากาศคนเยอะครับผมหลังบรรยากาศแซนโดนตาเนาะ คนก็จะเยอะเยอะบรรยากาศเต็มเลย พอขึ้นได้ไหมอ่ะพาไปขอขึ้นปะ เต็ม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  ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้เหรอ ไปขอขึ้นดิไปดิไป ขอขึ้นหน่อย อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้เขาให้ขึ้นแล้วเที่ยวนี้ คือรถบขสนะเที่ยว10 โมงไม่มีคนยังไม่มีคนยังคนผู้โดยสารยังไม่ขึ้นเรามาขอขึ้นก่อนนะคะเพื่อนๆ
มีคนด้วย
มีคนด้วยเหรอ โอ้มีคนด้วยเหรอคะ
มันไม่มีคน
ไม่มีคนเหรอเขายังไม่ขึ้นมาไง ไปขอยายติ๊กก่อนดิ ยายติ๊กหนูขอไปด้วยไหมกรุงเทพอยากไปกรุงเทพพลอยยังไม่เคยไปกรุงเทพเลย ให้พลอยไปด้วยได้ไหม
นี่
พลอยอยากไปกรุงเทพ
นี่
ให้ไปด้วยไหมอ่ะ
นี่นี่
คนเยอะนะวันนี้หลังแซนสนตาวันนี้วันที่14 ตุลาคมพ.ศ. 2566ยายติ๊กไปกรุงเทพน้ำแน่
ไปไหมลูกไปกรุงเทพ
พลอยไม่เคยไปกรุงเทพเลย
ไปกับยายไหม
ไปกับยายไป เดี๋ยวยายไปถึงยายก็กลับ ไป
ไปไหม
พลอยอยากไปกรุงเทพกับยายจังเลย ไปปล่อยทิ้งไว้สวนจตุจักรนั่นแหละ นับไปจังเลยไปกรุงเทพกันแล้ว พาลงรถผู้โดยสารเขาขึ้นรถแล้วเราก็จะลงทีนี้ นั่งไหนเนาะดูที่นั่งเลยค่ะ
ป๊าอยู่แค่นี้
เราไม่มีตั๋วเขาให้เราลงแล้วเราไม่มีตั๋ว อ่ะ แวบ ไปลงรถไป ย้ายเข้ามาแล้วไป แล้ว